อยากลดพุงต้องออกกำลังกายแบบไหน ทำน้อยแต่ได้มาก เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา นั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ HIIT เป็นการออกกำลังกายแบบความเข้มข้นสูง เพื่อกระตุ้นหัวใจในระยะเวลาสั้นๆ สลับกับการพัก สำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน หรือว่าร่างกายยังไม่พร้อม หมออยากให้เริ่มต้นที่ 70% ของอัตราการเต้นหัวใจมากสุด หรือ Maximum Heart Rate หรือ MHR โดย Maximum Heart Rate นั้นคำนวณจาก 220 ลบอายุ แล้วเอาทั้งหมดเนี้ยไปคูณด้วย 70% จะเป็นอัตราการเต้นหัวใจที่เราต้องการ ถ้าคุณอายุ 40 จะได้ Maximum Heart Rate เท่ากับ 220 ลบด้วยอายุคือ 40 แล้วเอาทั้งหมดเนี่ยไปคูณด้วย 70% จะได้เท่ากับ 126 นะครับ โดยก่อนทำ HIIT ให้วอร์มร่างกาย โดยมี target ของอัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่ประมาณ 120 ทำสัก 5 นาที จากนั้นนะครับ ให้ทำ HIIT สำหรับผู้ที่เริ่มต้น โดยคุณสามารถทำได้หลากหลาย เช่น 1. เดินเร็วหรือวิ่ง 2. เดินเร็วๆ ขึ้นบันได 3. เดินขึ้นเนินหรือที่เรียกว่า uphill โดยให้ออกกำลังกายแบบข้างต้นสัก 30 วินาที แล้วพักที่ 30 วินาที สลับกัน ช่วงแรกเนี่ยให้ทำดูสัก 3 เซต โดยที่นับว่าช่วงที่ออกกับช่วงที่พักเนี่ยเป็น 1 เซต แล้วในเซตที่ 3 หรือว่าเซตสุดท้ายเนี่ยควรมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ maximum heart rate ที่เราคำนวณไว้ที่ 70% นะครับทำ 2-3 วันต่อสัปดาห์ โดยทำ 1 วันพัก 2 วัน ต้อง cool down หรือว่ายืดกล้ามเนื้อหลังทำด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าคุณทำ low carb กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อย หรือว่าทำคีโตไปด้วยเนี่ย น้ำหนักหรือว่าไขมันส่วนเกินของคุณเนี่ยก็จะยุบเร็วไปได้อีกนะครับ ใครที่อยากให้หมอช่วยติววิธีการเผาผลาญไขมันได้อย่างรวดเร็วและง่าย ทักแชทมาได้เลยที่ LINE ID นี้